ร้อยแปดจิ๋วอยาก
หันหน้ามา
อยากอีกแบบ ราคาอีกแบบ
ไปไหน วิลองลื่นนะลูก ใช่
พอไหม
โอ้ใช่เขาให้ยกไปเนี้ย รูไหนก็ได้แล้วแต่จะทำบุญ ทำบุญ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 
เอา
อ่ะเอาตังค์ในกระเป๋าแม่
ตรงไหน
ในกระเป๋าแม่ครับ
เออเอาไม่ได้
ตังค์
ไม่รถ
ไม่เป็นไร ไหนก็ได้ค่ะไหนก็ได้ ขอถ่ายคลิปให้
บอกแล้ว
ไปเกียร์หมุนออกนะ มาดีมาดู
จิ้มตูดก่อนครับ มันวิวมันสวย
มานี่
เสียงคุย
บอกแล้ว
ระวังล้มกันลูก เป็นผู้ประสบภัย
ไม่รอดแล้ว
ไม่รอดแล้ว
ผู้ประสบภัยผู้ประสบภัย
ผู้ประสบภัย
เอาพ่อไปทางไหนไปไหน
ไม่รู้เป็น
ถ่ายรูป
เจนเจน
ไปทางไหนอะ ลงไปหน่อย
รถมาลูก ก็เดินไปยังเนี่ย
เดิน เหนื่อย ไปไหน
ไม่รู้เขาเขาไปไหนกัน ทุเรศนี่มันดังทั้งดอยเลยเด้อ อายเขาเถอะ
โอ้ยอยู่ต้องกินน้ำอ่ะ
เออ